สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทอดปลานิลกันนะคะ เราจะมีเคล็ดลับในการทอดนะคะ ทอดยังไงไม่ให้ปลา ติดกระทะ แล้วก็ทอดยังไงไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ เราล้างปลาให้สะอาดนะคะ แล้วก็ ล้างท้องควักไส้อะไรให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วข้างในเนี่ยตรงท้องเขาเนี่ยมันจะมีสีดำๆเราก็สามารถที่จะล้างออก ให้เอี่ยมให้สะอาดได้เลยนะคะ ใช้มือถูๆๆเอาค่ะ ล้างด้วยเกลือแล้วก็แป้งมันนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราจะบั้งปลาเพื่อให้ปลาเนี่ย เขาสุกง่ายแล้วก็ทอดออกมาแล้วน่ากินค่ะ วันนี้แม่ค้าเขาบั้งมันอันหนึ่งแล้ว แต่อันนี้เราก็มาบั้งเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาดูน่ากิน แต่วิธีการบั้งปลามันก็มีหลายแบบนะคะ บั้งแบบนี้2หรือ3อันก็ได้ หรือจะบั้ง ตรงๆแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ3อัน 2-3 อันได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะว่า ทำปลายังไงไม่ให้เขา น้ำมันกระเด็นนะคะ วิธีการไม่ให้น้ำมันกระเด็นก็คือเราก็ใช้เนี่ยค่ะทิชชู่อเนกประสงค์เนี่ยค่ะ ทิชชู่แผ่นใหญ่ๆนะคะ ซับ ให้เนื้อปลาค่ะ ซับน้ำอะค่ะ ให้แห้งเลยนะคะ มันจะช่วยลดการกระเด็น จะช่วยลดการกระเด็นได้ค่ะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามีน้ำเนี่ยเขาก็จะกระเด็น เราซับให้เขาแห้งเลยนะคะ พอเราซับเขาแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมา โรยเกลือค่ะ โรยเกลือเพื่อช่วย ให้เขาไม่ติดกระทะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยเพิ่มรสชาติของปลาด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ โรยไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำปลาไปทอดกันเลยนะคะ เราใส่น้ำมันไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันไปพอสมควรค่ะ ไม่ได้ใส่ให้ท่วมปลา เพราะเราจะกลับด้านเขาทั้งสองด้านนะคะ เราจะไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะมาก เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ได้โรยเกลือที่ตัวปลาเนี่ย เราเอาเกลือเนี่ยโรยในน้ำมันได้เลยนะคะ เรารอให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อน เราก็จะเบาไฟเป็นไฟกลางก็พอค่ะ หรือว่า ไฟอ่อนๆ ค่อยๆทอดเข้าไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ เราก็เอาปลาลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้อย่างนี้นะคะ เรามาใช้ไฟกลางๆได้เลยนะคะ เพื่อให้เขา สุกทั่วถึงนะคะ จะใช้ฝาปิดก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันการน้ำมันกระเด็นนะคะ ตอนนี้เราก็ทอดปลามาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ระยะเวลาในการทอดนี่ขึ้นอยู่กับไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับเขานะคะ นะคะ เรากลับแค่2ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราทอดอีกครั้งหนึ่ง เราก็ยกขึ้นได้เลยค่ะ แต่ครั้งนี้น่าจะทอดไม่นานค่ะ ตอนนี้เราก็ทอดปลา เสร็จแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ระยะเวลาในการทอดนะคะ ก็แล้วแต่ไฟนะคะ ขึ้นอยู่กับไฟ ไฟอ่อนไฟกลาง เนี่ยค่ะ ไม่ติดกะทะไม่กระเด็นค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ